ณเดชน์ได้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลาของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวตรงดังรูป อยากจะรู้ว่าข้อความต่อไปนี้ถูกกี่ข้อ ข้อกอไก่ ช่วงเวลา ศูนย์ถึงแปด s วัตถุมีการกระจัดเท่ากับ สิบเอ็ด เมตร ขอไข่ ในช่วงเวลา หกถึงแปด วิ วัตถุมีความหน่วง คอควาย ในช่วงเวลา ศูนย์ถึงสอง วิ และช่วงเวลา สี่ถึงหก วิ วัตถุมีความเร่งเท่ากัน เริ่มจากข้อกอไก่ก่อน กอไก่เขาถามหา ว่าการกระจัดจะเท่ากับ สิบเอ็ด ไหม ซึ่งการกระจัดก็คือระยะทางใช่ไหมล่ะ หาได้จากพื้นที่ใต้กราฟ เพราะว่ากราฟมันเป็นกราฟ v กับ t ซึ่งสูตรของมันก็ s เท่ากับ v t เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ ก็พื้นที่ตรงนี้ จะได้ พื้นที่ตรงนี้ก่อน เราจะเริ่มหาตั้งแต่ตรงนี้ จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือสองคูณสูง ก็คือสามบวกพื้นที่ตรงนี้ จะเป็นสองคูณสามบวกตรงนี้เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูงเท่ากับสามบวกพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กๆเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานเท่ากับหกเอ้ยไม่ใช่หกลบแปดลบหกก็คือสองคูณสูงคูณสูงก็คือลบหนึ่งจะได้สามบวกหกบวกสามลบหนึ่งซึ่งจะเท่ากับสิบเอ็ดเมตร ก็คือถูกต้อง ต่อไปข้อขอไข่ในช่วงเวลา หกถึงแปด วิวัตถุมีความหน่วง ความหน่วงตรงนี้ก็คือมันเคลื่อนที่ช้าลงอืมเราเราก็มาสังเกตกราฟว่า หกถึงแปด กราฟเป็นแบบไหน จะเห็นว่ามันลดลงแต่ว่าแบบเป็นค่าติดลบ นั่นหมายความว่ามันเคลื่อนที่ลดลง เคลื่อนที่ลดลงแบบรวดเร็ว อืม ถ้าเปรียบเทียบก็คือ รถแรกๆรถจากระยะตรงเนี้ยรถจะไปเร็วก่อน เพราะว่าเคลื่อนที่ขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนเราเเหยียบคันเร่งเหยียบความเร็วให้มันเป็นไกลๆ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่ม เหยียบ คันเร่งที่แบบว่าให้มันคงที่ แล้วเราก็เริ่มผ่อนคันเร่ง พอถึงจุดหนึ่งก็เหมือนมันหยุดแล้ว แล้วเราก็ ใส่เกียร์ถอยหลังแบบรวดเร็วลงมา ตรงนี้มันก็หมายความว่า มัน เคลื่อนที่ กลับหลังอย่างรวดเร็ว มันไม่ได้เคลื่อนที่ช้าลง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ต่อไป ข้อคอควายในช่วง เวลา ศูนย์ถึงสอง วิ และ สี่ถึงหก ความเร่งมี ขนาดเท่ากันใช่ไหม แล้วก็หาจากสูตร จากสูตรตรงนี้ คอควาย A เท่ากับ V ส่วน T เราจะหาจาก ศูนย์ ถึงสอง วิก่อน ก็เท่ากับ V ต้นลบปลาย สาม ลบศูนย์ หาร เวลาก็คือ สอง ลบศูนย์ เท่ากับ สาม ส่วนสอง ต่อไป ช่วงเวลา สี่ถึงหก s ก็คือตรงนี้ A ก็จะเท่ากับ ปลาย ปลาย ลบ เอ๊ะ ไม่ใช่ มันคือ ปลายลบต้น ก็คือ ศูนย์ ลบสาม หาร สอง ก็คือเวลา คือลบสามส่วนสอง จะเห็นว่ามันไม่เท่ากัน แสดงว่าข้อนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้น ข้อความต่อไปนี้ถูกอยู่หนึ่งข้อ